สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ หลายๆ คนเพิ่งได้รับพัสดุจากต่างประเทศนะครับ เป็นการจัดส่งตรงมาจาก Apple Store ที่เราสั่งซื้อไว้ผ่านเว็บไซต์ของ Apple ในที่นี้ครับผมไปเช็คสถานะมาแล้วว่าเครื่องที่ส่งมาให้ผมเนี่ยมาจากสิงคโปร์ จริง ๆ แล้ว Apple Store ในประเทศไทยก็มีทั้งสองสาขา แต่เมื่อเราสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Apple นั้นไม่ได้ส่งจากประเทศไทยครับ ต้องรออ้อมมาจากต่างประเทศก่อน ซึ่งเสียเวลาโคตรๆเลย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาเป็น guideline สั้นๆ ให้แล้วกันว่าหลายๆ คนคงไม่รู้ว่าสั่งจาก Apple Store ในเว็บไซต์กับไปซื้อที่ Apple Store สอง สาขาในไทย หรือไปซื้อผ่านตัวแทนตามร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านมือถือมันต่างกันอย่างไร สิ่งที่อยู่ด้านในเหมือนกันเป๊ะครับ แต่มันจะแตกต่างเรื่องการรับประกัน ซึ่งการรับประกันในที่นี้ไม่ว่าคุณจะสั่งจากเว็บ Apple หรือว่าจะไปซื้อที่ Central World กับอีกที่หนึ่งไอคอนสยาม การรับประกันจะเหมือนกันเป๊ะ เพราะว่ามาจากทาง Apple แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเอาง่ายๆหนึ่งเลยคือเวลาคุณซื้อ ถ้าคุณไม่พอใจ คุณอยากจะเปลี่ยนเครื่อง คุณอยากจะคืนตังค์คุณทำได้เลยแบบไม่มีเงื่อนไข อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าหลายๆคนไม่รู้ครับ ไปซื้อตามร้านมือถือทั่วๆไป หากเอาไปใช้งานแล้ว อืมไม่ชอบเลย อยากจะ downgrade ลดลงมาเป็น สิบเจ็ด ตัวธรรมดา หรืออัปเกรดไปเป็น สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max คุณจะต้องขายเครื่องเก่าก่อน แล้วคุณค่อยเพิ่มตังค์ขึ้นไปซื้อรุ่นที่คุณต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับทาง Apple Store หรือผ่านเว็บไซต์ของ Apple เนี่ย คุณแค่เอาเครื่องเก่าไปคืนเขา และเพิ่มตังค์ส่วนต่าง อัปเกรดเครื่องใหม่กลับบ้านไปได้เลยทันที ซึ่งถือว่าเป็นการลดขั้นตอนที่ง่ายมากๆนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งคุณซื้อ iPhone สิบเจ็ด Series มาอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ชอบเลย อืม ซื้อมาแล้วไม่ถูกใจ ไม่ชอบสี ไม่ชอบวัสดุดีไซน์ คุณก็เอาเครื่องไปคืน พร้อมกับรับเงินเต็มจำนวนภายใน สิบห้า วันทำการ โดยที่เงื่อนไขนี้คุณสามารถลังเลใจได้ภายใน สิบสี่ วันครับ ติดเสาร์อาทิตย์ก็นับรวมไปด้วย ซึ่งเนี่ยครอบคลุมทุกอุปกรณ์ของ Apple ไม่จำเป็นต้องเป็น iPhone นะครับ อย่างล่าสุด MacBook ที่ผมเคยซื้อมาใช้งานไปประมาณไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ถูกจริต ผมก็เอาไปคืนมาเหมือนกัน เงิน ห้าหมื่น กว่าบาท ก็ได้รับเงินคืนโอนกลับมาให้บัญชีต้นทางนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมได้ทำการสั่งซื้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ ผ่านหน้าเว็บไซต์ของ Apple คุณจะได้รับช้ากว่าคนที่เขาไปรอด้านหน้า store ไม่ว่าจะเป็นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์หรือไอคอนสยาม รวมไปถึงครับ ใครที่ไปซื้อผ่านตัวแทนจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นค่ายมือถือ เอ ไอ เอส ทู ดี แท็ก หรือแม้แต่ตัวแทนร้านโทรศัพท์ที่คุณรู้จักใกล้ๆบ้าน ถ้าไปผ่านช่องทางนั้นเร็วกว่าครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อาจจะมีสิทธิพิเศษมากขึ้นไปอีกนะ ผมขอยกตัวอย่างเป็นบริการของ ทู พี เอ ครับ ย่อมาจาก Two Personal Assistant หรือผู้ช่วยส่วนตัวของเราเอง และไม่รู้ว่าปีนี้ผมพลาดไปได้ยังไง โดยที่ผมเลือกไปสั่งซื้อกับ Apple Store ที่อยู่ในเว็บไซต์ เป็นวิธีการที่ผมก็ซื้อมาหลายๆรุ่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือ iPhone สิบหก Series ครั้งที่แล้วก็ซื้อผ่านเว็บ และบทเรียนก็ไม่เคยสั่งสอนผมเลยครับ <laughs> คือรอบนี้มันมีอะไรติดขัดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ผมเนี่ยจะต้องถ่ายคลิปรีวิว Accessory อันนี้คือเคสของ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ครับ ซึ่งเป็นชุด Photography Kit หรือว่าเป็นเคสที่สามารถทำให้คุณถ่ายรูปหรือวิดีโอได้สะดวกมากขึ้นด้วยการเป็น grip จับ รวมถึงมีไฟ แอล อี ดี หน้าตาแบบนี้พร้อมเปิดใช้ตลอดเวลา ทั้งหมดเนี่ยทำงานผ่านรูปแบบ MagSafe นี่แบบนี้ถอดประกอบได้ตลอดเวลา และนี่ก็คือเคสของ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ครับ ที่ผมได้ทำการใส่เครื่อง Mock Up เครื่อง Mock Up ก็คือเครื่องที่ไม่มีแผงวงจรด้านใน ไม่ใช่เครื่องปลอมนะครับเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย ซึ่งผมจงใจสั่งสี Deep Blue มาเป็นน้ำเงินเข้มเนาะสิ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังก็คือ ถ้ารอบหน้ายังคงจะต้องมีความจำเป็นซื้อ iPhone สิบแปด Series ผมจะไม่สั่งผ่านเว็บ Apple แล้ว เพราะว่าถ้ารีบจริงๆ ไปซื้อผ่านตัวแทนจำหน่าย หรือไม่ก็ Operator True เอ ไอ เอส ดี แท็ก เร็วมากกว่า คลิปนี้ผมเชื่อว่าคนที่กดคลิกเข้ามาเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าช่องทางไหนเร็วสุด ช่องทางไหนดีสุด การรับประกันแตกต่างกันยังไง แต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนไม่รู้ครับ ผมอยากจะส่งคลิปนี้ไปหาคนที่ไม่รู้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มาว่าหรือตำหนิใครนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้ว อยากจะให้ปีหน้าๆทำให้ทุกๆ ช่องทางมันมาเร็วเท่ากันได้ไหมออเดอร์ของเครื่องเนี้ย Apple เปิดปุ๊บ ภายใน สิบห้า นาทีแรก ผมกดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เขาไปนัดรับเครื่องกันใช่ไหมหน้า Apple รับวันแรกคือ สิบเก้า กันยา จริง ๆ ตอนที่เราสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ไปอ่ะเขาก็จะมีกรอบในการจัดส่งใช่ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยเขาแสดงผลว่าจะมีการจัดส่งเครื่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยาถึง หก ตุลาคม พอเรารู้วันที่เนี่ยเราก็รู้สึกใจแป้ว เพราะว่าเรามีงานต้องทำเกี่ยวกับ iPhone สิบเจ็ด Series ไง แล้วเรารู้ว่ามันไม่ทันแน่ ๆ ก็เลยจึงเป็นที่มาของการไปซื้อเครื่อง Mock Up มาถ่ายทำก่อน ไอ้เครื่อง Mock Up เนี่ยถ่ายเสร็จไปแล้วก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นว่า ดี เอช แอล มีการแจ้งเตือนสถานะล่าสุดว่าเครื่องรับมาอยู่ในระบบแล้ว แล้วก็จะจัดส่งในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งก็คือวันนี้ กลายเป็นว่าเราได้รับเครื่องเร็วมากกว่าที่ Apple ได้เขียนเอาไว้ณวันสั่งซื้อ เร็วมากกว่าเดิม ครึ่งเดือนถึง หนึ่ง เดือน ไม่ได้ชื่นชมอะไร Apple หรอก ผมว่ายอดขายน่าจะน้อยลงแบบที่เราเดาไว้ เพราะว่าเครื่องมันเหลือเยอะขึ้น มันก็เลยส่งได้เร็วมากขึ้น เพราะถ้าไปเปรียบเทียบกับตอน สิบหก ซีรีส์ตอนนั้นยอดขายถล่มทลาย หลายๆ คนชอบทักข้อความเข้ามาถามผมมากเลยว่าควรอัปเกรดไปเป็น สิบเจ็ด ซีรีส์ไหม ผมบอกเลยว่าไม่ต้อง เก็บตังค์ไว้ไปเที่ยว พาพ่อแม่ไปต่างจังหวัดต่างประเทศ ไปหาอาหารดีๆ กินหรูอยู่สบาย ไม่ต้องซื้อหรอกครับ iPhone ตัวใหม่ เพราะมันไม่ได้ใหม่ หลายๆ คนหลาย ๆ ช่องเริ่ม test กันแล้ว ตั้งแต่ iPhone Air ใช่ไหมล่าสุดพี่หนุ่ยแบไต๋บอกว่าเสียบ Type C แล้วมันไม่ขึ้นจอ ซึ่งนั่นคือปัญหาของคนทำงานนะครับ ไม่เกี่ยวกับผู้ใช้งานทั่วไป อย่างผมเป็นคนทำงานต้องใช้ iPhone ในการ present ว่ามันเข้ากับอุปกรณ์เสริมมากน้อยแค่ไหน อุปกรณ์เสริมก็จะมีสายชาร์จอะแดปเตอร์เคส หรือแม้แต่นู่นนี่นั่นฟิล์มติดหน้าจออะไรอย่างเงี้ย และแน่นอนว่าพอมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มันมีปัญหากับคนทำงาน ซื้อมาแล้วทำงานไม่ได้ อย่างในกรณีนี้ผมเลือกไปเลย สิบเจ็ด Pro Max เพราะว่าเทเลสินครับเขาบังคับผมมาแล้ว <laughs> ว่าอุปกรณ์เสริมของเขาต้องใช้กับ สิบเจ็ด Pro Max เท่านั้น ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องซื้อ สิบเจ็ด Pro Max ครับ จริงๆไม่ได้อยากได้รุ่น Pro Max เลย อยากได้แค่ สิบเจ็ด Pro ก็พอแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปปีที่แล้วจำได้ว่ามัน delay ไปประมาณเกือบเดือน ด้วยความที่ว่าระบบการตัดบัตรของเว็บไซต์ Apple เนี่ยไม่ได้แบบว่ากดสั่งซื้อปุ๊บแล้วตัดเงินทันที เขาต้องรับออเดอร์ของเราให้เสร็จก่อน รู้ชื่อรู้ที่อยู่จัดเตรียมของก่อน พร้อมจะแพ็คถึงจะตัดเงินออกไป ซึ่งปีก่อนผมติดปัญหาเรื่องบัตรที่ใช้ตัด ผมไม่ได้กำหนดวงเงินให้มันมากพอ อย่างสมมุติเครื่องมัน ห้าหมื่น ผมไปกำหนดวงเงินของบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ สามหมื่น พอมันติดขัดปุ๊บเนี่ยระบบ Apple จะไม่ตัดบัตรซ้ำ เขาจะรอรอบอีกประมาณเกือบเกือบอาทิตย์อะซึ่งนั่นทำให้เสียเวลามาก แต่เหมือนว่าปีนี้ Apple ทำได้ดีขึ้นเร็วขึ้น ผมคงไม่มารีวิวละเอียดในคลิปนี้นะว่ามันต่างยังไงกับ สิบหก ซีรีส์ เพราะว่าขายไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการแกะก็สไตล์ Apple แหละ ก็คือเป็นลักษณะแบบเนี้ย เปิดออกมาดูด้านใน ชุยงแค่นี้เลยครับ สำหรับคนที่ไปซื้อผ่าน Apple Store นะทั้งสองสาขาเนี่ยอย่างน้อยจะได้ถุงของ Apple กลับบ้าน ซึ่งมันมีมูลค่าเอาไปขายต่อมือสองก็ได้ประมาณสัก สี่สิบถึงแปดสิบ บาท แต่พอได้เป็นกล่องแบบนี้แล้ว ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> สีที่ผมสั่งมา นี่เอ้ยผมบังเอิญใส่สีเดียวกันเลยว่ะ อันนี้บังเอิญนะไม่ได้เซ็ตเพราะผมตื่นนอนมาก็ชุดนี้เลย นี่คือสีที่ชื่อว่าอะไร orange พระส้มแล้วกัน ผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ดีนะที่ Apple ยังให้กล่องมาให้ ปีหน้าๆอาจจะไม่มีกล่องเลย อาจจะแบบว่าแกะออกมาจากอันนี้ปุ๊บ แล้วเป็นตัวเครื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันชอบตัดอะไรออกไปเรื่อยๆ แกะเลยนะ เจ้าของเครื่องนี่นั่งอยู่ตรงข้ามกับกล้องนะครับ ผมต้องแกะสวยๆป่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรุ่นหน้าก็ขายต่ออยู่ดี <laughs> ตั้งแต่ยังไม่จ่ายตังค์อ่ะ มีคนมาจองเครื่องนี้ไว้แล้วล่วงหน้าหนึ่งปีอ่ะ เออ บ้านเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ซื้อ iPhone มาเพื่อโปรโมทโฆษณานะเขาซื้อมาใช้นะครับ เทียบให้ดูได้ไหมว่าเครื่อง mock up กับเครื่องจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าๆเนี่ยเวลามีสื่อช่องไหนก็ตามแต่ไปซื้อเครื่อง mock up มาโชว์เนี่ยก็อย่าไปเชื่อว่ามันจะเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเอาละในกล่องมีสายชาร์จ Type C มาให้ตามนี้ และผมก็จะไม่เปิดเครื่องให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าของเครื่องเขาเป็นคนเช็คนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องระหว่างหลังกล้องไป คลิปวิดีโอนี้ผมจะ spoil สองอย่างนะครับ ก็คือเคสของเทเลสิน คือผมไปเห็นมาหลายๆช่อง เขาบอกว่าสีที่อยู่ใน iPhone สิบเจ็ด Series นั้นเป็นรอยง่ายทุกสี และผมก็เริ่มระแวงแล้วเพราะว่ามันจะต้องใส่กับอุปกรณ์เสริมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเคส เป็นสายชาร์จ เป็นอะไรก็ตาม ใส่ให้หน่อยได้ไหมอ่าถ้าเป็นรอยก็ถือว่าคุณเป็นคนทำเอง <laughs> ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เวลาอยู่กับเคสสีทึบๆนะครับ และสิ่งที่ผมอยากเล่าเป็นลำดับถัดไปครับ นี่คือเคส ยู เอ จี ที่ไม่ต้องคาดหวังนะครับว่าจะเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ใดๆ คลิปนี้สบายใจได้ครับ ไม่มีโฆษณามาเกี่ยวข้องนะ เจ้าของเครื่องเขาเป็นคนเลือกซื้อด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขาไว้ใจแบรนด์นี้และให้ความคงทน ให้ความมั่นใจว่าหล่นพื้นแล้วมือถือ iPhone จะไม่ติดปัญหา แบรนด์ ยู เอ จี เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ Samsung Galaxy เอส แปด และผมก็แนะนำให้คนใกล้เคียงที่ผมรู้จักเนี่ยหาซื้อมาใช้กันหลายคนมากๆนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า ยู เอ จี ตอนนี้เนี่ยจัดจำหน่ายโดยบริษัท VGas ที่มีตัว Z เข้ามาด้วย อันนี้คือซื้อเองจริงๆนะครับ เออ นี่นี่นี่ซื้อมาเองมีเลขออเดอร์จริงๆนะครับ กล้องเขาโฟกัสผมบ้างไหมเนี่ย เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จอเล็กกระติ้วเดียว ตัวนี้เหมือนมีขาตั้งในตัวใช่ไหมอ่ะ งัดออกมาแบบนี้ แล้วมันจะตั้งกับพื้นโต๊ะได้ อ่า กล้องก็งัดสูงเหลือเกิน นี่ ประมาณนี้แล้วกัน คือผมไม่ชัวร์เหมือนกันไอ้สีส้มๆเนี่ยมันจะเป็นรอย อุ้ย ใส่ง่ายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเคส ยู เอ จี ใส่ง่ายมากเลยอ่ะ เนี่ย เอาเป็นว่าเมื่อคุณซื้อเครื่องสีส้มอ่าส้มพระสงฆ์แบบนี้บวกกับเคส ยู เอ จี ที่เป็นสีทึบสีดำแบบนี้แต่มีการโปร่งแสงทะลุเข้าไปดูด้านในได้โดยรวมแล้วมันจะได้ประมาณนี้ครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เร็วกว่านี้ไปหน้าร้านดีกว่าเพราะว่ามันชัวร์มากกว่านะครับแล้วก็สั่งซื้อผ่าน คนที่เป็น resale อ่ะเป็นร้านตู้เป็นร้านค้าที่อยู่ในตามแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบวกราคาเพิ่มนิดนึงมันเป็นค่าเร่งรีบนะครับไม่ใช่ว่าเขามาหักคอขายเลยหรอกคือถ้าคุณรีบคุณอาจจะต้องจ่ายแพงหน่อยเพราะว่าคุณจองเครื่องไม่ทันอย่างในที่นี้เนี่ยผมจองทันนะครับสิบห้านาทีแรกบนเว็บไซต์ของ Apple ปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจองผ่านเว็บแล้วส่งจากไทยอาจจะมาถึงภายในวันรุ่งขึ้นเลยก็คือคนที่ไปหน้าร้านรับวันที่สิบเก้าออนไลน์ก็อาจจะรับวันที่ยี่สิบแต่ตอนนี้ส่งจากสิงคโปร์ก็อาจจะ delay ไปประมาณสามวันในที่นี้ส่งโดย ดี เอช แอล นะครับ ดี เอช แอล นี่คือเขาได้ความรวดเร็วอยู่แล้วความเสถียรภาพความแม่นยำเรื่องของการจัดส่งแล้วก็มีการโทรแจ้งสถานะมีเว็บไซต์ให้ดูด้วยว่าตอนนี้ของถึงไหนแล้วแล้วก็ผ่านกรมศุลกากรโดยที่ไม่ต้องติดปัญหาใดๆพร้อมรับเครื่องถึงบ้านได้เลยง่ายมากๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันใส่เคสให้ดูอีกทีคลิปนี้ไม่ต้องขอบคุณใครครับขอบคุณตังของผมเองก็แค่แบบ mention หา VGas เฉยๆว่าถ้าเกิด iPhone รอบหน้านะครับผมซื้อแน่นอนนะมาได้ทั้งเคสทั้งฟิล์มทั้งตัวกันรอยกล้องมาให้หมดครับเดี๋ยวยินดีเล่าให้ฟังแบบในคลิปวิดีโอนี้อีกอันนี้อันเก่ายืนยันว่าผมใช้ ยู เอ จี จริงๆคือผมเคยซื้อสมัย Samsung เอส แปด อ่ะมันมันมันฉีกออกมาแล้วมันเป็นเพราะว่ามันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นของสิบหกซีรีส์ที่เครื่องเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นเรียบร้อยแล้วเก็บไว้แต่เคสอยู่ในความทรงจำชัดเจนนะครับ ยู เอ จี ชัดนะรอบหน้ามาหาผมนะเป็นการยืนยันการันตีนะครับว่าผมไม่ได้พูดเอาใจใครทั้งนั้นแต่แค่อยากจะบอกว่า fanboy ของ ยู เอ จี นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับตั้งแต่ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับสิบสี่ Pro Max นะสิบห้า Pro Max สิบหก Pro Max กล่องไม่อยู่แต่เคสยังอยู่แล้วก็มา สิบเจ็ด Pro Max ครับชัดเจนพอไหมครับว่าคนที่ใช้ ยู เอ จี เป็นของคุณเท่านั้น <laughs> นี่ครับทำไมถึงมั่นใจล่ะเหรอ ก็เพราะว่ามันหล่นมานับไม่ถ้วนแล้วมือถือก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ก็เลยมั่นใจว่าต้อง ยู เอ จี แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บางครั้งเราก็ไปซื้อร้านตู้ที่อยู่ใกล้ๆกับช็อปของ True พวก เอ ไอ เอส อะไรอย่างเงี้ยนะสองอันนี้ก็คือร้านเดียวกันที่อยู่ในห้าง แล้วก็อันนี้ซื้อผ่านออนไลน์ของ WeGas อันนี้พูดให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้กล่องไม่อยู่แล้วก็เลยจำไม่ได้ว่าซื้อจากไหน ส่วนอันล่าสุดนะครับ สิบเจ็ด Pro Max ก็ซื้อผ่าน WeGas ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ตามแต่นะครับ ฝากด้วยนะครับ WeGas นะฮะ ชัดไหมฮะ แล้วก็หากใครมีคำถามส่วนใดสงสัยเกี่ยวกับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max รวมไปถึงเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงอุปกรณ์เสริมของทางเทเลสิน เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวิดีโอเต็มๆนะครับ ลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมี iPhone สิบแปด Series มาอีกไปแล้วครับ สวัสดีครับ